จากเรื่องที่ป้าแก้วเล่าให้ฟังนะคะว่า แม่ม่ายลูกติดแต่งงานกับฝรั่งแล้วพาลูกไปอยู่ด้วยแล้วลูกมีปัญหานะคะ ก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายหลากหลายนะคะบ้างก็เข้าข้างเธอบ้างก็ เห็นด้วยกับเธอบ้างก็เห็นใจเธอบ้างก็บอกว่า ก็ที่คุณผิดไงคุณทิ้งลูกไปนะคะอันนี้ป้าแก้วมาขอชี้แจง ในกรณีที่ป้าแก้วเคยเป็น แม่ม่ายลูกติดแล้วก็ ตอนย้ายมาอยู่กับสามีต่างชาติป้าแก้วทิ้งลูกไว้ที่เมืองไทย เพราะอะไรนะคะเหตุผลของหลายๆคนอาจจะแตกต่างกันไป นะคะแต่สิ่งเดียวสิ่งแรกเลยที่จะต้องลูกนะคะจะต้องรู้ไว้ มันไม่ใช่ความผิดนะคะที่เราให้ลูกอยู่เราไม่ได้ทิ้งนะคะเพียงแต่เราไปหา โอกาสดีๆชีวิตที่ดีๆ ให้กับลูกถ้าถามตรงๆถ้าไม่คิดว่าจะทำให้ ลูกของเรามีชีวิตที่ดีขึ้นหรือ พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะดั้นด้นมา อยู่ที่เมืองนอกทำไมใช่ไหมคะก็เพราะว่าเราต้องการหาชีวิตดีๆให้กับเขานะคะพ่อแม่ทุกคนนะคะหวังที่จะสร้างชีวิตดีๆให้กับลูกแน่นอนปูทางให้ลูก การที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องตัดใจทิ้งลูกไว้เมืองไทยไว้ข้างหลังแล้ว เดินก้าวเข้ามา หาชีวิตใหม่ นะคะ ก็ด้วยหลายๆเหตุผลไม่ใช่การทิ้งลูกนะคะ แล้วการที่ เด็กคนหนึ่งนะคะที่พ่อแม่ เลี้ยงดูอย่างดีแล้วในกรณีที่เอาให้ตายายเลี้ยงดูแล้วก็ส่งเงิน มา support นะคะแล้วพ่อแม่ก็มาเยี่ยมบ้าง แล้วก็แม่ก็มากลับมาเยี่ยมลูกบ้าง ถ้าเด็กที่มีจิตสำนึกจริงๆ เขาจะไม่ต่อต้านแม่เลยเขาจะรู้เหตุผลนะคะ คือต้องรู้เหตุผลว่าทำไมแม่ถึงต้องให้เขาอยู่กับคุณตาคุณยายนะคะ อย่างลูกป้าแก้วเนี่ย ป้าแก้วอยากจะให้เขามาอยู่ด้วยนะคะแต่เขาไม่มานะคะเขาบอก เขาอายุ15แล้ว เขาไม่อยากมาเพราะว่าหนึ่งเพื่อนเขาอยู่นี่สังคมเขาอยู่นี่ญาติพี่น้องเขาอยู่นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะต้องมาเริ่มต้นเรียนภาษาสื่อสารกับชาวต่างชาติแล้วเป็นภาษาที่เขาไม่คุ้นเคยเขาไม่มาอันนี้ลูกป้าแก้วให้เหตุผลแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องปล่อยทิ้งไว้ที่นั่นแต่ถามว่าป้าแก้วไปหาเขาไหมป้าแก้วก็ไปหาเขาถามว่าคุยกันไหมป้าแก้วก็คุยกับเขานะคะ คือลูกป้าแก้วไม่เคยมีความคิดนี้ว่าป้าแก้วทิ้งเขาไว้เบื้องหลัง นะคะแต่เด็กในเรื่องนี้ก็คือ ต่อต้านพ่อเลี้ยงต่อต้านแม่ทุกอย่างนั่นก็คือสันดาน ของเด็กเองนะคะ หลายๆคนที่เขาทิ้งลูกไว้เมืองไทยก็ไม่เห็นลูกเขามีปัญหา ใช่ไหมคะอย่าง นางบีกับไอ้สติ๊กคู่รัก คนดังในโลกโซเชียลนะคะเขาก็ทิ้งลูกไว้กับอดีตสามีเขาแต่ลูกก็ไม่เคยโทษเขานะคะว่าเขาทอดทิ้งลูกแล้วลูกเขาก็เป็น เด็กที่มีคุณภาพนะคะ เห็นไหมคะมันอยู่ที่นิสัยและสันดานของเด็กต่อให้คุณเลี้ยงดูเด็กดีแค่ไหน ในเมื่อสิ่งแวดล้อมดีแค่ไหนก็ตามถ้าเด็กมันจะเลวมันก็เลว นะคะ คือเด็กคนนี้ เห็นแก่ตัว ไม่เห็นใจแม่เขาเลยว่าแม่เขาจะลำบากใจแค่ไหน แล้วการที่จะเอาลูกคนหนึ่งหรือสองคนจากเมืองไทยมาอยู่ต่างประเทศมันจะต้องเสียเงินเยอะแยะมากมายแค่ไหนกว่าจะเอาลูกมาอยู่ที่นี่ด้วยได้แล้ว พ่อแม่หรือแม่เนี่ย มีเงินมากน้อยแค่ไหนแม่ได้ทำงานไหม นะ หรือแม่มีอาชีพอะไรสามีของแม่มีอาชีพอะไรนะคะ การที่เอาลูกมาอยู่ด้วยมันต้องใช้เงินทั้งนั้นแล้วการที่เขาอยู่เมืองไทย เขาหากินเองไหมก็ไม่ก็แม่ support ทั้งนั้นนะคะเรื่องนี้ป้าแก้วก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าการที่เรา เป็นแม่ม่ายลูกติดแล้วก็ย้ายมาอยู่กับสามีต่างชาติเราไม่ได้เห็นแก่ตัว นะคะเด็กๆคนไหนก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะจงเข้าใจด้วยว่าการที่พ่อแม่มาอยู่ต่างประเทศ การที่แม่ทิ้งเธอไว้เมืองไทยแล้วมาอยู่ต่างประเทศกับสามีใหม่ ดูเธอต้องดูเหตุผลด้วยว่า แม่ส่งเงิน support เธอไหมหรือแม่ทิ้งร้างไปเลยไม่สนใจใยดีนะ ต้องพิจารณาในส่วนนี้ด้วยแล้วต้องถามย้อนกลับว่าเหตุผลอะไรที่แม่ต้องมาอยู่ที่นี่แล้วเหตุผลอะไรที่พ่อแม่ต้องเลิกกัน นะแล้วทำไมถึงจะต้อง มาบีบบังคับกดดันกับแม่ตัวเองแล้วพ่อคุณล่ะทำไมคุณไม่ไปกดดันเขาพ่อมีชีวิตใหม่สร้างครอบครัวใหม่แต่คุณไม่ไปกดดันตรงนั้นแต่คุณกลับมากดดันแม่ซึ่งเลี้ยงดูคุณมานะคะส่วนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่กำลังโทษตัวเองว่าทอดทิ้งลูกคุณหยุดตรงนี้ไปเลยนะคะนั่นคือคุณการ นั่นคือเป็นการที่คุณ นะคะ ปลูกฝังว่าคุณผิดนั่นเป็นสาเหตุให้คุณทิ้งลูก นะคะเขาจะคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องอธิบายก่อนมาต้องอธิบายให้เขาฟังว่าทำไมแม่จะต้องมาอยู่ที่เมืองนอกและทำไมเขาจะต้องอยู่ที่เมืองไทย นะคะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ในอนาคตจะมาอยู่ร่วมกันหรือเอามาอยู่ด้วยไม่ได้คุณต้องอธิบายเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลให้ลูกคุณฟัง นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วเอวังด้วย เอวังด้วยประการอะไรนี้เพราะว่าบ่ายสองมีนัดไปทำเล็บป้าแก้วคือเป็นคนเล็บเปราะเล็บบางมากนะคะคือขาดอะไรก็ไม่รู้โปรตีนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะคือจะไว้เล็บยาวไม่ได้เลยนะคะคือมันจะฉีกจะขาดจะเปราะมากแล้วก็เลยจะไปต่ออะคริลิกนะคะแต่ไม่ยาวนะคะจะเป็นสั้นๆเพราะว่ามันทำงานนะคะมันต้องใส่ถุงมือต้องทำงาน มันก็เลยจะทำยาวไม่ได้แต่มันก็คงจะทนกว่าเล็บปกตินะคะบางทีนะคะขนาดเราตัดสั้นแล้วมันก็ยังฉีกจนเข้าเนื้อเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ